โควิดวันนี้นะครับดูทิศทางของโลกให้คุณผู้ชมนะครับของโลกตอนนี้ติดเชื้อโควิดกันทั้งโลกแล้วนะครับที่มีบันทึกเอาไว้218ประเทศกับ2เขตปกครอง
ค่ะ
646,132,673 ราย
อืม
นะครับคนนะแล้วก็เสียชีวิตกันแล้ว 6,636,186 ศพที่เสียชีวิตนะครับ 6,636,186 ศพเลข6เยอะ
อืม
ออกวันไหนนะ
พี่น้อม
วันที่ 1 วันที่ 1 วันที่ 1นะครับ
วันที่หนึ่งบ่ วันที่หนึ่งนะคะ ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวค่ะให้คุณผู้ชมเป็นข้อมูลนะคะไปดูรายประเทศบ้างอันนี้เราก็เกาะติดเหมือนกัน
รายประเทศเนี่ยถ้าเอารวมยอดติดเชื้อรวมกันทั้งโลกนะครับที่มีการเฉพาะที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับ
ค่ะ
254,440 คนที่ติดเชื้อและเสียชีวิตรวมกันที่มีการบันทึกเอาไว้ในวันนี้
ค่ะ
412 ศพนะครับสหรัฐอเมริกาติดเชื้อ 6,098 นะครับแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ย
อืม
37,675 เกาหลีใต้ยังสูงอยู่นะเกาหลีใต้เนี่ย
ค่ะ
47,028 คนนะครับเสียชีวิต 39 ญี่ปุ่นครับต่ำกว่าแสนนะวันนี้ 98,476 คนเสียชีวิต 142 ศพ นะครับแล้วก็รัสเซียก็ 5,918 เสียชีวิต 51 นะครับ
อืม
แล้วก็มาที่ไหนอีกน้องมี่ครับ
ค่ะของไต้หวันนี่ก็ 13,000นะคะ
ที่ ไต้หวัน
13,311 รายนะคะแล้วก็เสียชีวิต25ค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ไปดูตารางถัดไปสักตารางหนึ่งครับ
อืม ค่ะ
ให้ดูบนสุดแดงๆนั่นแหละครับจงใจจะมาเล่าให้ฟังก็คือจีนครับ
อืม
สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับติดเชื้อ 3,709 คนในวันนี้เสียชีวิต
ค่ะ
1ของจีนเนี่ยติดเชื้อกันมาทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นนะครับนับตั้งแต่มีการบันทึกและก็ติดเชื้อคนแรกที่จีนเนี่ยเพิ่งจะ 307,802 คนเท่านั้นเองนะ
ค่ะยอดเขาคือยอดรวมนี่คือเท่านี้ 300,000 กว่าเอง
ใช่ครับ ยอดก็ต่ำนะแต่ว่าก็ปิดล็อกดาวน์ทั้งประเทศนะครับแล้ววันนี้นโยบายโควิดเป็นศูนย์ก็ยังคง
เขาเข้ม
เป็นนโยบายหลักอยู่ในขณะนี้จนกระทั่งตอนนี้ที่เมืองจีนเป็นไงน้องมี่
ยังเข้มงวด ค่ะ บอกว่าเกิดการประท้วงขึ้นมานะคะคือเขาต่อต้านมาตรการล็อกดาวน์ค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็มองว่ามันต่อเนื่องยาวนาน
ครับ ที่เซี่ยงไฮ้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะมันมีเหตุที่มีการปิดล็อก อาคารอ่ะแล้วก็เพราะว่ามีคนติดเชื้อก็คือล็อกดาวน์ตัวอาคารใช่ไหมมีคนออกแล้วเกิดไฟไหม้
อืม ค่ะ อืม เหมือนไม่ให้ออกไม่ให้คนเข้าอืม
และมีคนตาย
ค่ะ
พอมีคนตายคนที่เซี่ยงไฮ้ก็ออกมาแสดงความเสียใจจุดเทียนไว้อะไรนะและสุดท้ายนำไปสู่การประท้วงแล้วไม่ใช่ประท้วงแค่เพียงว่าให้เลิกล็อกดาวน์เท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ อืม
คือพวกไปไกลถึงขนาดว่าไล่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับที่เมืองจีนตอนนี้นะครับ
ค่ะ เหมือนปะทุขึ้นมานะคะความรุนแรงอืม
ก็ เข้าใจได้นะครับว่าอะไรที่มันถูกครอบเอาไว้เนี่ยมันต้องดิ้นนะ นะครับเราเอากระมังไปครอบหมาครอบแมวเอาไว้เนี่ยนะอย่าว่าแต่คนเลยเนาะมันก็ต้องดิ้นที่จะเอาตัวรอดออกมาสู่ข้างนอกนะครับ
ค่ะ แล้วที่พี่หนอมบอกคือมันเกิดเหตุการณ์ความสูญเสียขึ้นมามันก็รู้แบบ
เพราะจีนเนี่ยถ้านับตั้งแต่วันที่1ธันวาคม2562นับตั้งแต่พบเชื้อโควิดเนี่ยนะครับเพราะว่าช่วงวันที่1ธันวาคม62มาจนถึงบัดนี้เนี่ยมันเกือบจะ3ปีเต็มนะและจีนก็เข้มงวดมาก
ค่ะ ค่ะ
และถ้าไม่เข้มเนี่ยมันก็เอาไม่อยู่นะเมืองจีนมันเมืองใหญ่นะประชากรทั้งพันกว่าล้าน
ก็ความทรงจำของเราเราก็จะทราบนะตั้งแต่ไทม์ไลน์2 ปีกว่าๆเกือบ3 ปีที่เกิดเหตุการณ์ว่าพบผู้ติดเชื้อแล้วก็กระจายไปเกือบทั่วทั้งโลกไม่มีประเทศไหนที่ไม่ได้รับผลกระทบ
ครับ
นะคะ
นะฮะ นี่ก็เรื่องของโควิดนะครับส่วนแนวทางปฏิบัติของบ้านเราตอนนี้ขอตัวเลขของบ้านเราครับน้องมี่วันนี้ครับ
ค่ะเป็นข้อมูลนะคะที่แจ้งออกมาค่ะเป็นตัวเลข 20 ถึง 26 พฤศจิกายนนะคะถ้ารวมตัวเลขนี้ค่ะ 4,914 คนนะคะก็คือรักษาตัวในโรงพยาบาลที่มีการรายงานแล้วก็บันทึกข้อมูลไว้ เฉลี่ยเนี่ย702 คนต่อวันที่ติดเชื้อนะคะส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิต
ครับ
74 ค่ะ
เทียบกับ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพิ่มขึ้นเท่าตัวครับ
ใช่แล้วก็
ถ้า 2สัปดาห์ก่อนเนี่ยตัวเลขมันอยู่ที่ประมาณ 12% นะอันนี้ต้อง20กว่า
ค่ะใช่ใช่ค่ะเพิ่มขึ้น
นึกออกไหม เพราะเมื่อก่อนมันน้อยกว่านี้นะครับ
แล้วก็ถ้าเฉลี่ยเสียชีวิตเนี่ย10 คนต่อวันนะพี่น้อง
10คนต่อวัน
อ๋อใช่ค่ะ
และตอนนี้เนี่ยที่ทางมูลนิธิเขาไปเก็บศพผู้เสียชีวิตนะครับก็ 1-2 ศพ ต่อวันเหมือนกันนะที่เสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะ
เฉลี่ย คือ เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุพอตรวจมา2 ขีด
ครับ
ก็คือติดเชื้อโควิด -19 นะคะอันนี้ก็เลยเป็นข้อมูลที่ให้เห็นว่าโควิดยังไม่ได้หายไปนะยังอยู่คุณผู้ชมยังคงต้องเข้มมาตรการอยู่แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้ดูตัวเลขข้อมูลถัดมาค่ะพี่หนอม
ครับ
การฉีดวัคซีนเนี่ยตอนนี้หลายคนก็จะเห็นว่าถามหาที่ฉีดแล้วนะคะไปฉีดแต่คุณผู้ชมไปดูผู้ป่วยปอดอักเสบผู้ป่วยปอดอักเสบยังเยอะนะคะ
ครับ
553 คนแล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย319 คนคืออาการหนักนะคะคุณผู้ชมประมาทไม่ได้
คือตอนนี้เนี่ยมันเริ่มสวนทางกันนะว่า ชาวบ้านเนี่ยเริ่มถามมาว่าที่ไหนมีฉีดวัคซีนบ้าง นะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งทางภาครัฐเองก็บอกว่าที่นั้นมีที่นี้มีนะครับมันพอไปแล้วมันเริ่มจะมันไม่สะดวกเหมือนเดิมแล้วนะ
คือรพสตต่างจังหวัดนี่คุณผู้ชมแจ้งมีมานี่เป็นข้อมูลจากคุณผู้ชมก็คือพอไปถามรพสตเขาบอกว่าไม่มีที่เก็บก็อยากให้ไปที่โรงพยาบาลในอำเภอหรือตัวจังหวัดจะได้สะดวก
อันนี้แหละมันขัดแย้งกับที่ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านโอภาส
พูด ท่านโอภาสการกวินพงศ์ท่านพูดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหม
พูดค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ว่าประชาชนตอนนี้นะครับก็คือว่าติดเชื้อโควิดกันมากขึ้น 10-20% นะที่ท่านปลัดพูดนะว่าเพิ่มขึ้นสัดส่วน
ค่ะ
10-20% แล้วก็แนวโน้มผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็มีผู้ที่สนใจไปฉีดวัคซีนกันมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาลก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนไม่ว่ากลุ่มไหนอะทั้งคือไปได้ตอนนี้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่กี่ขวบนะ
คะ
5 ขวบใช่ไหม
ใช่มีเข็มให้กับเด็กด้วยนะคะแล้วก็
ใช่ เพราะงั้นไปตั้งแต่5 ขวบไปเลยไปฉีดวัคซีนได้หมดรับ
ไม่ว่าเข็มไหน
ยังฉีดฟรีอยู่ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
นะครับคนก็ไปฉีดวัคซีนกันมากขึ้นแต่สถานที่ที่เคยฉีดตอนนี้ก็ไม่ได้ฉีดแล้ว พอไม่ได้ฉีดแล้วเนี่ยนะครับมันก็เลยต้องหาที่ฉีดกันอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นรพ.สต.ก็ให้ชัดนะว่าที่ท่านปลัดพูดนะ หรือว่าแต่ว่าท่านปลัดก็ต้องดูด้วยนะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเนี่ยตอนนี้ขึ้นอยู่กับท่านปลัดหรือเปล่าครับ หรือไปอยู่กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้ว
ที่มีการโอนนะใช่ไหมคะพี่ถนอม
ก็ถ่ายโอนไปอะครับ ทีนี้ท่านปลัดพูดกับรพ.สต. <laughs> อาจจะต้องเอานายกอบจ.มาพูดนะ
อาจจะต้องโคกันใหม่ใช่ไหมคะ
ไปหรือยังอะครับ
ให้ชัดเจน
นะรพ.สต.
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นรพ.สต.จะอ้างว่าไม่มีที่เก็บวัคซีน อันนี้ก็ไม่ได้นะเพราะว่าท่านปลัดท่านพูดนโยบายชัดเจนนะครับโรงพยาบาลอำเภอ
ค่ะ
โรงพยาบาลจังหวัดนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็มีชุดโมบายเคลื่อนที่ไปฉีดวัคซีนให้ด้วยหรือแม้กระทั่งนะ คือถ้าเราดูจากเมืองนอกที่เราเขาฉีดวัคซีนกันเนี่ยเขาไปตั้งเต็นท์เป็นจุดเลยนะคนเดินผ่านมาเรียกมาฉีดวัคซีนอ่ะ
ยังไงคะพี่ถนอม ใช่ ค่ะ
จริงไหม
ใช่ค่ะ
เขาอำนวยความสะดวกขนาดนั้นนะของเรายังไปสถานที่ที่กำหนดอยู่นะของเขานี่มีอันนี้ผมยกตัวอย่างที่เยอรมันเลยนะ
เป็นจุดเป็นจุดไว้ ค่ะ
ผมไม่ได้เห็นนะแต่ว่าเพื่อนที่เขาส่งมาให้ดูว่าเดินผ่านไม่ได้เดี๋ยวก็เรียกฉีดวัคซีน
ถามว่าฉีดยัง
ของเขาสะดวกอย่างนั้นของเรานี่มีชุดโมบายแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีมากนะ
ครบรอบหรือยัง ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ไปฉีดวัคซีนกันมากขึ้นถึงตอนนี้ฉีดกันไปแล้ว 143,155,910 โดสนะครับ
ค่ะ
2 เข็มเนี่ย 77.07% แต่ถ้าเข็มเดียวเนี่ย80 กว่า
ค่ะ
ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยมีรายงานตัวเลขของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีน ไม่ค่อยปรากฏนะ
ใช่ค่ะแล้วก็อยากย้ำคุณผู้ชมหลายคนยังนับอยู่ว่าต้องเข็ม3เข็ม4เข็ม5เมื่อวานนี้หมอพรเทพก็ย้ำชัดเจนนะคะไม่ต้องนับเข็มแล้วคือถ้าครบรอบ 4-6 เดือนถ้าคุณผู้ชมรู้ว่าอยู่ในช่วงที่ไม่ได้ใกล้เข็มมานานแล้วเนี่ย
ครับ
4-6 เดือนไปฉีดได้คือใช้คำว่าเข็มกระตุ้นไม่ต้องนับว่า4 5 6คือถ้าครบระยะก็ไป
ผ่านมา4 เดือนนี้ก็ไปฉีดเข็มต่อไปแล้วกัน
ใช่ใช่ค่ะอย่างนั้นดีกว่านะคะ
นะ สงสัยเราจะอยู่กับวัคซีนแล้วล่ะ
<laughs> เดี๋ยวร่างกายเราสร้างภูมิ
4 เดือนฉีดทีฉีดเดือน4 เดือนฉีดทีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไงบ้างผมว่ากระทรวงสาธารณสุขก็เก็บข้อมูลหน่อยนะ
ค่ะ
ว่าผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนตั้งแต่เข็ม1ถึงมาถึงเข็ม5เข็ม6เนี่ย นะครับมันเขามีผลอะไรบ้างหรือเปล่า
อืม
เราอย่าเชื่อแต่ว่าบริษัทที่เขาผลิตวัคซีนขายอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เราก็ต้องตรวจสอบ เก็บข้อมูลของคนที่ฉีดวัคซีนด้วยว่าเขามีผลอะไรตามมาบ้างไหม
ใช่ค่ะ
นะครับ มันก็ต้องดูตรงนี้นะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นเราไม่แต่ฟังแต่งานวิจัยของเมืองนอกอย่างเดียวเราผู้ปฏิบัติเราก็ต้องเก็บข้อมูลพวกนี้
คุณผู้ชมบอกมานะคะคุณผู้ชมนั่นแหละค่ะจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลเราตรงที่สุดนะ
ครับ
ค่ะ